เริ่ม stream แล้วเริ่ม stream แล้วตอนนี้ โอเคโอเคสวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เริ่ม stream แล้วนะ ใช่ครับผม เริ่ม stream แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็มาเล่น Minecraft กันต่อนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว นี่ไง
แล้ววันนี้ก็มา
เข้ามานะครับตอนนี้ แป๊บนะ stream มันขึ้นหรือยังอ่ะ
เขากำลังเล่น
ดูแป๊บเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว stream ขึ้นแล้วนะทุกคนโอเคโอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เมา นี่ครับกลับมาสู่แบบของเราต่ออ่ะ มันยังไปก็คืออยู่เลยอ่ะ โต๊ะคาร์ดไปไหนเนี่ยหายแล้ว อ้าว
ยังไปก็คืออยู่เลยอ่ะ
โอเคโอเคมา เอาละ ไม่น่าจะมีซอมบี้อะไรนะ
เจ็บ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 มากเจ็บมาก
โอเคทุกคน
เขาเล่น Fortnite อยู่
ฮะ
เขาเล่น Fortnite อยู่
อ๋อ
เจ็บจัดเลย ไม่เจ็บลูกซองเก่ายัดหัวนะเฮ้ย
นี่ครับทุกคน ทีนี้ผมไม่รู้ครับว่าเราจะแบบได้อยู่นานหรือเปล่าแต่ว่า ที่แน่ๆเลยครับคือมันมืดนะครับซึ่ง
ว่าเราจะแบบได้อยู่นาน
โอ้ตีเล็กมืดจัดเลย
ที่แน่ๆแล้วมันมืด
โอเคครับ EP นี้ไม่รู้ว่า จะได้เปล่านะเพราะว่า มืดนานมากเลยครับ
ไม่รู้ว่า จะได้เปล่า
โอ้โหน้องเขียวนะทุกคน ไม่ชอบน้องเขียวเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งไม่รู้ตอนนั้นคือถ้าเรามีเตียงคือเราสบายอะนะ ขอแสงไฟหน่อย
สบาย เขาเล่นฟอร์ตไนท์ชนะเว้ย
อ๋อดีใจด้วยดีใจด้วย ครับผมเราขุดเหมืองหน้าบ้านกันตรงนี้แหละครับ
เขาไปซ้อมที่ฟอร์ตไนท์
ครับ
หน้าบ้าน
หินครับมีหิน เฮ้ยได้หินแล้วเอาถ่าน เฮ้ยทุกคนเรารอดแล้วเรามีถ่าน ถ่านทุกคนถ่านอันนึง นะ yes ครับปักไปครับ ปั๊บ
แป๊บนึงนะเขาเข้ามาครับ
เฮ้ยทุกคนเรารอดแล้วครับคืนนี้ เพราะว่านี่เห็นไหมครับว่าเรามีเขาเพิงแล้วนะครับ อ่ะ
เพราะว่านี่ ว่าเรา
โอเค คุณเมืองต่อคุณเมืองต่อ
เขากำลังเข้ามาครับ
โอเค
น้องต่อตอนนี้เขากลายเป็นสตีฟแล้วนะ
ปั๊บ ครับทุกคน
มันก็เล่นกับซินเวอร์เพย์ ตรงนี้เขาเล่นได้เฉพาะซินเวอร์เพลเยอร์
รอ
โคตรนาน ได้คน
เว้ยทุกคนครับคืนนี้แล้วก็จะ วันนี้แหละมั้ง ก็หาแร่นะครับ ที่ผมตั้งชื่อคลิปว่าลงดันเพราะว่า นั่นแหละนะครับ มันก็คือดันนะ
ก็หาแร่นะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่าลงดัน
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ โฟเขาสามารถเล่นกับโฟได้ บอกอะไรน่ะ SDRVR ฟุกมา บอกโฟก็คือ19132
ครับทุกคนเราได้แล้วครับ ฐานทั้งหลายนะโอเค เราไปทำเนี่ยเขาเรียกว่า เต้าไฟกันนะครับนี่ครับเราฐานมา19 อันเชียวนะ ปะ มาหนึ่งครับ
เอาไฟ รหัสห้องเราที่เขากำลัง
ปรับ อะไรอ๋ออะไร
ลองดูห้องที่19เลขห้องที่เขากำลังจะ
โอ้ทุกคน เมื่อคืนนี้เราจะรอดแล้วนะครับ ทีเล็กคืนนี้เขารอดแล้ว มีไฟมากมายโอเคครับเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันต่อ EP นี้ขุดเหมืองทั้ง EP เลยนะครับสำหรับ stream นี้ แล้วขุดเหมืองทั้ง EP เลย เสียงมันสะท้อนไหมติ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
เขาลงยัง
โอเคโอเค มาต่อครับต่อครับ โอเคครับเรามาขุดเหมืองทั้ง EP เลย เดี๋ยวนะ รู้สึกรำคาญแบบว่า คือผมรำคาญเสียงมันมากเลย รำคาญเสียงซอมบี้อ่ะ เขาอาจจะไม่ได้พูดกับตีนะ
เขาสร้าง
โอเคครับทุกคน มันต้องได้แร่สักอันแหละครับ
เขาเอาคิวบล็อกไป enchant เขาเอาคิวบล็อกไป enchant ไปเปลี่ยนคนมา
มันต้องได้แร่ สักอันแหละครับ ได้แร่ไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้ระดับความลึกคือไม่ลึกเลย แล้วเราขุดลงไปลึกๆนะ อ้าว โอ้ยพัง เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปคราฟ pickaxe หินนะ ใช่ยังเนี่ย ได้แล้วครับใกล้เช้าแล้ว ใกล้เช้าแล้วนะครับทุกคน yes ในสุดแล้วก็จะรอดนะครับในคืนนี้ F ไปครับ ครับเอาให้อันนี้มันมาอยู่มือซ้ายแล้วครับนะ ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ ผมว่าผมจะไปแบบว่าขุดลงไปลึกๆ เช้าแล้วนะครับ ปับไฟไป นี่ครับวิธีการปั๊มหินของผม กี่อยู่กี่บล็อก โอเค อ้าว โอ้โหปะไฟ เราจะไม่แบบว่าเผลอไป ตรงแปะไฟนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาขอออกอันนี้แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนมา เอาเข้าสู่เกมนะครับเมื่อกี้ผม ออกคือผมออกจากดิสนะครับ ว่าเดี๋ยวเสียงมันอันนี้
โอเคทุกคนนะ โอ้สุเกนะครับ
โอเค เนสครับ ผม stream มากี่นาทีแล้ว ไม่รู้นะครับ ถ้า stream อาจจะน่าเบื่อเพราะว่า EP นี้มันก็ไม่ได้อะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะครับหาอะไรฆ่าเวลาเฉย อ่ะโห ดูโบ โอ้โหเลย แบบโอ้ โอ้ เอารูอันไปปิดแบบนี้ แปะ
อ้อ
โอเค stream นี้นะ ถ้าขุดเหมืองมาได้ประมาณนึงแล้วเก็บได้ นะครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้กัน
ทีนี้นะ ขุดเหมืองมาได้ประมาณนึงแล้ว
มาเปลี่ยนบ้านไม้กลายเป็นบ้านดินกันค่ะเพราะว่าทำไม
แต่เรา
โอ้โอ้น้องเขียว no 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 ไม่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  no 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 no
No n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 o ไม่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 
ไม่มีเกาะนะครับ ก็ขอให้มันไประเบิดไกลๆบ้านด้วยเถอะนะ มาดิ ตบไปทีนึงอุ้ยหนี อ้อโห อย่าระเบิดตรงนี้สิ
บ้านไม่เดี๋ยวนะ
ยุบ ขอ เนื้อกินแล้วนึง เกือบไม่รอดนะทุกคน วันนี้ขอตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่มันมาระเบิดรอยหลังนี่กลัวเลยนะ ปั๊บ นะครับกลับบ้าน อีผมไว้ stream หน้ามาเปลี่ยนบ้านแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมขอใช้บ้านที่แบบว่าเขาเรียกว่าการลงทุนเนี่ยน้อยดีกว่านะครับ
ผมไว้ stream หน้ามาเปลี่ยนบ้านกันนะครับเพราะว่า ขอใช้บ้านที่แบบว่าเขาเรียกว่าการลงทุนเนี่ยน้อยดีกว่า
ดีไม่ดีผมอาจจะย้ายถิ่นฐานมั้ง แต่ว่าก่อนอื่นนะครับคือเราต้องมีดินประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอพูดดินก่อนนะคือก็ได้จากเหมืองมาประมาณหนึ่งเลย
อาจจะย้ายถิ่นฐาน แต่ว่า
ก็ประมาณว่าผมคือผมโล ได้จากเหมืองโคตรเยอะนะ
ก็ได้จากเหมืองมาประมาณนึงเลย
แบบเค
ก็ประมาณว่า
โอเคมา
ได้จากเหมืองโคตรเยอะ
โอเค ก็คือก็ชื่อคลิปก็บอกนะครับว่าลงดันหาแร่นะครับ
คือก็ชื่อคลิปก็บอกนะว่า
พอยังครับทุกคน มันพอยังเนี่ย มานี้ได้ยังอ่ะ
พอยังครับ
ผมเอาสักดินมาประมาณสัก2.5 เดือนหนึ่ง โอเคทุกคน เอาจะเอาไว้ตกแต่งตอนไหนดี เอา EP นี้ไปเลยก็ได้นะ อ้าว หิมะ อุ้ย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 รีบปิดครับตอนนี้ครับเดี๋ยวหนาวแตกนะ ว้าว มีหิมะได้ไงอ่ะ โอ้ โหเจ้าหิมะบ้าซ่อมแซมบ้านอยู่ดีๆโผล่มาจากไหนเนี่ย เอ้า ไปวางแล้ว ทุบไปครับชะตากรรม และ วางทุบมา ป๊อปทุบ ป๊อปทุบ การสร้าง ให้บ้านอุบาทขึ้นนะครับ เอาบันไดก็เอาไว้เหมือนเดิมนะ ปะ บุมแล้วก็เสียไม้ไปพอสมควร จุ๊บ โอเคครับตกแต่งนะประมาณนึงนะ ไม่มาก งั้นผมขอเช็คดิสแป๊บ กลับมา วับปั๊บ วับปั๊บ ใครที่ยังไม่ได้ดู stream EP 1ก็สามารถไปดูได้นะครับว่า ทำไว้แล้วนะฮะ ใครยังไม่ได้ดู EP 1ไปดูกัน ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาดูอันนี้ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอไว้นะครับ ไม่อยู่นะครับของผมเองแหละนะครับที่คอมเมนต์มา โอเค เราจะเปลี่ยนมาใช้บ้านที่งบประมาณน้อยสุดยอดนะครับ คือไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลย นี่ฮะ
เราจะเปลี่ยนมาใช้บ้านที่งบประมาณน้อย
นี่ไง
ยอด
เสร็จแล้วครับ บ้านของเรา
คือไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลย นี่ฮะ
ดินยังไม่ทันถึงไหนเลยครับ เสร็จแล้ว แล้วเราปูพื้นเป็นไม้ก่อนนะ
บ้าน
ปูพื้นเป็นไม้นะครับ
ดินยังไม่ทันถึงไหนเลยครับเสร็จแล้ว
ยังไงก็ขอปูพื้นแล้วกันนะครับ เพราะว่า ให้เมื่อให้มันไม่อุบาทตาเกินไปนะครับ
ปูพื้นเป็นไม้นะครับ
ปั๊บ
ยังไงก็ขอ
เร็วรีบปิดประตูเลย
เพราะว่า ให้เมื่อให้มันไม่อุบาทตาเกินไปนะครับ
โอเค F นี่ก็ตัดไปก่อน วับ นะครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนให้หมดเลย ปั๊บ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  โอเคครับ แล้วผมจะเลิก ผมจะหยุด stream แล้วนะครับ แต่วันอื่นนะผมขอ คือต้องการกินข้าวมากๆครับตอนนี้ หิวอ่ะ เอา โทษทีครับ ลืม
การกินข้าวมากๆตอนนี้ หิวอ่ะ
โอเค โอเคฮะ ดับแรกนะ เผาเนื้อกินก่อน ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ไปเอากินเนื้อก่อนจบ stream yes F5 นะครับ
เอากินเนื้อก่อนจบ stream
โอเค stream นี้ก็เดี๋ยวผมขอจบแค่นี้ได้สำหรับ stream นี้ ที่มีอะไรบ้างนะครับ stream นี้ก็กี่นาทีผมยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ทีนี้ก็